วันนี้เรามาเที่ยวสวนพรพิมลครับนี่เจ้าของสวนนาวากาศโทเนี่ย
ทุเรียน โอ้โหโอ้ยหายไม่ถึงไม่ถึงขนาด
คนเนี้ยดูหัวก็รู้แล้ว มีมีต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
นู่นนู่นทุเรียนอันนู้น
ทุเรียนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อันนี้มีลูกเดียวร่วงหมดเหลือลูกเดียว
เหรอ โอ้โหอะไรวะ
อันนู้นมีห้า
เออเออเออเก็บไว้กูลูกนะ
อันนู้นก็มีหลายลูกอยู่
มาดูทุเรียนทุเรียน
มันร่วงไปเยอะ
หมอนหรืออะไรเนี่ย
หมอนหมอน
หมอนทอง
เกี่ยวโกลเด้นพิโล
โกลเด้นพิโล <laughs> หมอนทองพันธุ์ฝรั่งนี่วะเนี่ย
อิวพันธุ์ใหม่ไอ้พันธุ์ใหม่โกลเด้นพิโล
โอ้ไอ้ลูกเล็กกูจองนะเนี่ย
อันนู้นก็หลายลูกแต่ว่า
<laughs> ไม่เคยเห็นทุเรียนปลาจีน เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ทุเรียนปลาจีนนี่หว่า อันนี้อำเภอวังน้ำเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุเรียนวังน้ำเขียวมีกี่ต้นเนี่ย
ให้น้ำไม่ทัน
โอ้มีหลายต้นเหมือนกันเนาะ ทุเรียนวังน้ำเขียวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาเดินชมสวนนะ ได้แต่มอง กินไม่ได้เพราะว่า มันจะไม่แก่ เขาปลูกไว้ เยอะเหมือนกัน แล้วก็ ด้านนู้นน่ะเป็นพอด อันนู้นเขาเรียกอะไรนะ ผาอะไรนะนั่นน่ะ
หา หารักสลักใด
ผาลักสลักใด ใช่ไหม
เขาสลักใด
เอาเขาสลักใดนะตรงนู้นเรียกว่าผารักสลักใดทหารอากาศอยู่ใช่ไหม
นั่นน่ะเสาฐานอากาศน่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกว่าจะพาขึ้นไปดูแล้วเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศบ้านผู้พันสุพจน์ก่อน ว่าเขากำลังปลูกอะไรไว้บ้าง วังน้ำเขียว ส่วนมากจะเป็นทุเรียนนะ สมัยก่อนเขาปลูกกระท้อนแล้วก็ โค่นกระท้อนทิ้งไปหมดแล้ว ตอนนี้หันมาปลูกทุเรียนกันนะครับ ห่างจากตลาด ไทยสามัคคีมาประมาณสี่กิโล วังน้ำเขียวนี่เขาบอกว่าเป็น อะไรนะเมืองไทยอ่ะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับนี่ดูพื้นที่บ้านเพื่อนผม กว้างขวางมาก เนื้อที่น่าจะหลายไร่เหมือนกันนะ ต่อไปนี่ทุเรียน มาหาซื้อแถวนี้ได้เลย ซื้อในราคาถูกครับโลละ โลละสามร้อย <laughs> ที่ต้นอะไรกล้วยอะไรไม่รู้นี่ เล็บมือนางป่ะ ตอนนี้กำลังโตนะ ไอ้ต้นนั้นต้นอะไรไม่รู้จัก <coughs> นี่ต้นอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม ใครรู้จักบ้างครับ น่าจะเป็นไม้ ที่ปลูกไว้นานแล้วเนาะ เดินก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยต้นเล็กๆก็มีเนี่ย พื้นที่ก็น่าจะหลายสิบไร่อยู่เหมือนกัน ปลูกต้นทุเรียนประมาณสัก มองด้วยสายตานี่น่าจะเกินร้อยนะ แต่ที่มันออกดอกออกผลแล้วเนี่ย ออกลูกแล้วมีอยู่แค่สามต้นเองมั้ง โกลเด้นพิลโล <laughs> หมอนทอง นอกนั้นก็ กำลังโตปีหน้าฟ้าใหม่ น่าจะมี ลูกให้ได้ชมเชยละ เดี๋ยวมาลองกินกันว่าทุเรียนวังน้ำเขียวอุ้ย ทุเรียนวังน้ำเขียวนี่จะอร่อยเหมือนทุเรียนปราจีนไหม อันนี้เป็นต้นอะไร ไม่ใช่มะม่วงเนาะ ผาลักสลักใด ภูเขาลูกนู้นนะครับเป็น ถ้าขึ้นไปอ่ะจะมีทหารอากาศอยู่บนนั้น ผาลักสลักใดสมัยก่อนที่ บ้านสวนพรพิมลเนี่ยเขามีเป็นรีสอร์ทนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ มาปลูกผลไม้แทน แล้วก็นี่นี่นี่มาดูต้นนี้ เขาเรียกเขาบอกต้นหมากเม่า ที่เขาใช้ทำไวน์ ลูกแดงนะเนี่ย ดกมากเลยตอนแรกนึกว่าต้นพริกไทย แต่พริกไทยมันต้องเป็นเถาสิเนาะ อันนี้มันไม่ใช่ เพื่อนวันนี้มาบ้านเพื่อน นะครับบ้านสวนพรพิมลนัดเพื่อนเพื่อนไว้ เนื่องจากว่า เพื่อนมาจากอเมริกา อยากจะมาเจอเพื่อนๆแถวๆนี้ เลยพวกเราก็เลยมากันนู่นๆที่เห็นไกลๆนู้นครับเป็น เขาเรียกว่าผาลักสลักใดนะ เป็น ลิงของกองทัพอากาศ เดี๋ยวผมพาไปดู บรรยากาศ บ้านสวนพรพิมล นะครับ สมัยก่อนตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ท เนี่ย ให้ คนมาพักผ่อนได้ เราก็เคยมากางเต็นท์กันนะ บริเวณเนี่ยครับ มากางเต็นท์กันสมัยก่อนมากินเลี้ยงรุ่น นอนเต็นท์กันตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยกลางคืนอากาศเย็นสบาย โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย สุดยอด หนาวได้ใจเลยเหมือนกัน นู่นครับผาลักสลักใด อยู่ห่างจากตลาดที่เขา ขายของ ตรงทางเข้าวัดที่มีหลวงพ่อคูณนะครับ เข้ามาประมาณสี่กิโลเมตร บ้านสวนพรพิมลนะครับนี่นี่ เดี๋ยวคืนนี้นอนกระต๊อบนี่ดีกว่ามั้งเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศ ทั่วๆไปของบ้านสวนพรพิมลนะ มีสระน้ำไว้เลี้ยงปลาด้วย ต้นมะพร้าวก็มีนะมีลูกด้วยเหมือนกัน เห็นไหมครับเป็นรีสอร์ทซึ่งตอนนี้ปิดกิจการไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เปิดมาใช้แล้วนะครับ มาเที่ยวได้ครับแต่ไม่มีที่พักละ สมัยก่อนจะเปิดให้บริการ แต่ตอนนี้หันมาเอาดีทาง ปลูก ผลไม้ขายเอาไว้กินเนาะ ถ้าเหลือเหลือกินก็ขายได้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ร้องคาราโอเกะกันนะเนี่ยได้ยินเสียงเพลงคาราโอเกะละ ส่วนด้านนู้นก็ เป็น อาคารสำหรับจัดเลี้ยงได้นะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศสวยงามไหม นี่ขนาดกลางวันนะเนี่ย ถ้าเย็นๆก็อากาศก็จะเย็นครับที่นี่ หน้าฝนก็เขียวชอุ่ม สมแล้วที่เขาเรียกว่า สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ วังน้ำเขียว ที่นี่ก็ยังมีเขาเขา แผงม้าที่มี กระทิงนะครับ แล้วก็มีผา ผาเก็บตะวัน ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสักสิบสามกิโลเมตร ก็ กางเต็นท์ได้นะครับที่นั่นเป็นของอุทยานครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว บ้านสวนพรพิมล มาดูทุเรียน ทุเรียนวังน้ำเขียว มีลูกแล้วสามต้นนะ ยังไม่มีนอกที่เหลือยังไม่มี <laughs> เหมือนเจ้าของ เจ้าของสวนนี่มีลูกสองคน ครับวันนี้ก็ฝากไว้ ด้วยนะครับถ้า ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ